พอเราปิดเครื่องเสร็จนะครับ ให้นำ เข็มจิ้มซิม ถอดซิมออกมาครับ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบ กันอีกแล้ว กับ ช่วง WEEB DIY ในช่อง WEEB Channel ครับวันนี้จะมาแบ่งปัน เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆ เรื่อง เกี่ยวกับโทรศัพท์ OPPO a3s หน้าจอแตกทำยังไง อุปกรณ์ก็จะมี ไขควง อันนี้คือที่เขาแถมมานะครับ ก็จะมีอุปกรณ์งัดแงะต่างๆ แล้วก็จะมีกาว ที่ขาดไม่ได้คือ เข็มจิ้มซิม ขั้นตอนแรก เราต้องปิดเครื่องก่อนนะครับ พอเราปิดเครื่องเสร็จนะครับ ให้นำ เข็มจิ้มซิม ถอดซิมออกมาครับ หลังจากถอดซิมออกมาแล้ว ให้แกะ ด้านหลังออก รูดไปข้างหน้าเรื่อยๆ เพราะว่า บริเวณตรงถาดซิมนี่ เขาจะมีความบางความอ่อน เราก็จะแหย่ เข้าไปได้ง่าย ลูดไปรอบๆ ถ้าเราซื้อ หน้าจอ สั่งมาเขาก็จะมีแถม เครื่องมือมาให้เลย พอเราถอดฝา หลังออกแล้วนะครับ นี่ครับก็จะมีน็อตไม่กี่ตัวครับบนเพจอลูมิเนียม ที่ครอบแบตกับ สายแพรของหน้าจอ ขั้นตอนต่อมา เราหมุนน็อต ด้านหลังนี้ออกเลย ก็จะมืดๆหน่อย แสงสว่างไม่พอนะครับขออภัยด้วย นี่นะครับถ้ามือถือเครื่องไหนที่ยังไม่เคยผ่านการซ่อมมาก็จะมีสติกเกอร์ กระดาษแปะไว้ตรงหัวน็อตตัวนี้ ถ้าให้ดีก็แนะนำให้ใช้ ไขควงดีๆหน่อย เพราะว่าที่เขาแถมมานี่ก็พอใช้ได้ ไม่ถือว่าดีมาก น็อตพวกนี้เราจะจำง่าย ไม่สับสนว่าน็อตมัน ขนาดเท่ากันหมดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ถ้าใช้ไขควงที่เขาแถมมานะ มันจะไม่มีแม่เหล็ก ให้เราดูดขึ้นมาได้ ไม่มีเราก็ไม่มีอุปกรณ์คีบด้วย จริงๆเราก็ต้องมีอุปกรณ์ไว้คีบ มันก็ง่ายต่อการทำงานของเรา ก็ควรระวังนะ ระวังน็อตหายนะครับ หาซื้อไม่ได้นะ นี่นะครับพอเรา แกะน็อตออกหมดทุกตัวด้านบน ด้านล่างนี้เราไม่ต้องแกะก็ได้นะ ให้ค่อยๆแกะ ตัวเพจอลูมิเนียมนะครับออก โอเค พอถอด แผ่นอลูมิเนียมออกให้ แกะ ตัวหน้าจอนะครับมันจะมีสายแพรคือตัวนี้ เราเอาจอที่เราซื้อมาใหม่เทสก่อนเลย ว่ามันใช้ได้ปกติหรือเปล่า โอเค ใช้ได้นะครับ แล้วก็ ทำการ ปิดเครื่องเลยครับ ประกอบ ปิดเครื่องแล้ว ต่อมา ให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย นี่คือ สายของแบตเตอรี่นะครับ แล้วถอดอันใหม่นี้ออกมาก่อน เสร็จแล้วก็รื้อ หน้าจออันเก่าออกมา ขั้นตอนต่อไปนะครับให้ถอดแบตเตอรี่ออกก่อน ถ้ามันแน่นมากนะครับให้ใช้ลม ร้อนเป่า โอเค ครับหลังจากเราถอดแบตออกมาแล้ว นี่นะครับอันนี้เราถอดออกเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็น แบตตัวนี้เป็น สายเพของ จอ ด้านหน้านะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ต้องไปยุ่งกับเขา ตัวหน้าจอนี่ก็จะมีกาว ติดอยู่ด้านในรอบๆจะแน่นมาก เราก็ใช้ลมร้อนเป่าครับ เป่าให้เขาขยายตัว พอเป่าลมแล้ว ใช้ กิ๊บนะครับใช้ พลาสติก งัดถ้าใครมีเหล็กบางๆก็งัดได้ พอเราแกะออกมาอย่างนี้ได้แล้วก็สบายแล้วครับ เอาพลาสติกแย่ไว้ แล้วก็เป่าไล่เลยครับ เริ่มออกแล้วนะ เป่าไล่ไปเรื่อยๆ ก็ควรระวังนะครับถ้าใช้ไดแบบนี้ปรับระดับไม่ได้ร้อนมากก็กะระยะเอาเองนะครับ
설레임을 주는 걸 언젠가부터였을까. 기다림의 끝에 너를 만나고 새로 느껴져 Something in my heart 이 맘 전하고 싶어. Then you be my valentine. Sunny day you make
นี่จอลูกค้าแตกละเอียดเลย
행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through.
ถ้ามันแน่นมากก็อย่างงัดนะครับให้ พยายามเอาลมเป่า
내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래. 동화 속에서만 보던 Just like shining
ออกแล้ว นี่นะครับ ออกแล้ว เป็นกระจกที่แตกนะ แกะออกให้หมด นี่สายแพนเขาก็ดึงออกได้เลย เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาเริ่มใส่อันใหม่ ก่อนอื่นเลยนะครับ นี่เห็นไหม ก็จะมีเศษที่เขาแตกอยู่ ให้ทำความสะอาดนะครับ ใช้อะไรขูดออกก็ได้ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเวลาเราประกอบแล้วเนี่ย ฝุ่นพวกอะไรจะเข้าไปข้างในตัวเครื่องได้ นี่ขนาดอันเก่ายังมีฝุ่นเข้านะครับเนี่ย โอเคสะอาดแล้ว
나의 품에 가득 안고 고백할 거야.
แล้วต่อมาเราก็ มาใส่กาวก่อน ใส่กาวในหน้าจอตัวใหม่นะครับ
Because I'm here to give my
อันนี้ก็จะเป็นกาวใสนะครับ บางยี่ห้อก็จะเป็นกาวสีดำ ใส่ให้รอบๆ
Everything is alright. 서로가 마주하는 이곳. We've been waiting for a love like this, my love. Yeah.
ตอนเราใส่กาวเสร็จแล้ว ทากาวแล้วอย่าเพิ่งใส่เลยนะครับ เดี๋ยวมันจะเลอะ ปล่อยให้เขาเซ็ตตัวนิดนึงครับ นี่ครับใส่ง่ายๆนะครับ ตอนใส่ไม่เหมือนตอนรื้อ แน่นมาก ใส่ไปแล้วเราก็ไล่ รีดข้างๆนะครับ ให้กาวเขาประกบ ตัวนี้ ไม่มีกาวมานะครับ ตัวนี้มีกาวเก่า ไล่นี่มา สายแพร เอาสายแพร เสียบเข้าไปเลย โอเค พอใส่สายแพรหน้าจอแล้วนะครับ ก็ตามมาด้วยใส่แบต ใส่แบตเข้าไป ลองเช็คดู กดปุ่ม power นะครับ เช็คดูหน้าจอ โอเคนะครับ ทัชสกรีนโอเค กดปุ่มโทร ลองเช็คดูนะครับ กด ได้ปกติทุกตัว ทีนี้ เราก็มาทำการ ประกอบ ขั้นตอนต่อไปได้เลย ใส่แบตแล้วนะครับ เราก็มาใส่ ตัวฝา เพื่อความชัวร์นะครับทุกครั้งให้ปิดเครื่องก่อนจะดีกว่า ป้องกันการช็อต เราต้องกดตัวอย่าลืมกดตัวกล้องตัวนี้นะครับตรงสายเขา ถ้าเรากดลงล็อกเขาก็จะมีเสียง ก็ถือว่าเข้าได้ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากล้องตัวนี้ ไม่ติดเราก็ต้องมาแกะฝาอีกรอบหนึ่งเพื่อความชัวร์ จริงๆถอดตัวกล้องออกจากแผ่นอลูมิเนียมก่อนก็ได้นะครับ เสร็จแล้ว เราก็ มาใส่น็อตคืนนะครับ จะลำบากหน่อยเพราะไขควงไม่ค่อยจะดีเลย ครับ เราก็มาใส่น็อตแบบเร็วๆกันเลยนะครับ
Really fine. 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. Sound really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게, 기억나지 않게. I say I'm really fine. 잊었다
พอเราใส่น็อตครบเรียบร้อยนะครับ
추억이 잠시 널 떠올린 거야.
แล้วก็
Say I'm really
เดี๋ยวก่อนจะใส่ฝาข้างหลังนะครับ ขอเช็ค กล้องนิดนึง
control. I miss you, baby. 너무 어려워. 항상 이별은 쉽지 않아.
เช็คกล้องนะครับ โอเค กล้องหลังโอเค กล้องหน้า โอเคนะครับ ชัดลื่น ประกอบฝาหลังได้เลยครับ พอเราประกอบเสร็จเหลืออันสุดท้ายแล้วครับ ใส่ ถาดซิมเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ สวยงามครับ แค่นี้ก็ส่งงานได้แล้วครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ วันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ
기억나지 않게.